มาเลยครับ พาเฮ็ดต้มพวงไข่ครับมื้อนี้ ต้มส้มพวงไข่นี่ครับ พวงไข่เน้นๆครับผม น่ากินขนาดครับ แล้วแต่คนมักนะครับเด้อ คนบ่มักก็บ่ ขออภัยด้วยครับผม น้ำเดือดแล้วก็ปรุงเครื่องครับผม นี่ครับ ปรุงเครื่องตามใจชอบครับผม มักรสชาติใดก็จัดการครับผม เอาจนมันได้รสชาติของมักนะครับผม นะครับ รอให้มันสุกครับ พอสุกแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราครับผม ผู้ใดบ่ใส่ก็ได้ครับใบกะเพรา แล้วแต่คนมักครับผม แต่ของผมนี่ใส่ใบกะเพราครับผม มันหอมครับ รสชาติมันสิได้โล่งคอครับ มันร้อนครับผม เบิ่งครับ นี่ครับ โอ้ ไข่เน้นๆครับผม แต่แซ่บขนาด พอได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบเขียวเลื่อยครับ ผักชีฝรั่งนั่นแหละครับผม ใส่เพิ่มความหอมครับ ใบกะเพราพร้อม หอมใบกะเพราพร้อม หอมไอ้ใบเขียวเลื่อยพร้อม ถึงตอนไก่เน้นๆครับนี่ พวงไข่เน้นๆเลย แซ่บขนาดครับ ซดนี่โล่งคอครับ ร้อนๆนี่ โอ้ย กินกะเพราเนี่ย ใบกะเพราเนี่ยครับ ซดโล่งคอนะครับผม มาเลยครับ มากินกันครับผม มาเด้อครับ มาเด้อ